กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จัดงานการเตรียมความพร้อม Digital Your Life 2020 โลกดิจิทัลกับวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ ร่วมปั้นพลเมืองดิจิทัลรับศตวรรษที่ 21 มุ่งส่งเสริมทักษะความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ให้พร้อมสำหรับการเป็นพลเมืองดิจิทัล ให้เกิดการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี สามารถใช้งานได้อย่างสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ โดยความร่วมมือกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล บริษัท จียู-ครีเอทีฟ จำกัด จับมือหน่วยงานพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน อาทิ บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ บริษัท แอดวานซ์ อินโฟร์ เซอร์วิส จำกัดมหาชน บริษัท กันตนา กรุ๊ป จำกัดมหาชน เตรียมพบกับ King of Gamer ปรากฏการณ์ใหม่ของการแข่งขันในรูปแบบ e-sport Reality สนุกกับกิจกรรมจาก TikTok จัดเต็มโชว์ชุดพิเศษจากเหล่า THAI IDOL LIVE CONCERT ที่มาร่วมมอบความสุขและเปิดประสบการณ์ดิจิทัลอีกมากมาย ในวันเสาร์ที่ 26 ถึงวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายน 2563 ณ พาร์คพารากอน ศูนย์การค้าสยามพารากอน ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา
ความจริงมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับในช่วงที่ผ่านมาเราเห็นว่าน้องๆ Gen Z เนี่ยจะอยู่ในโลกของ Gen Z เรามีโอกาสที่จะเอา Gen Z มาเจอในโลกของดิจิทัลเนี่ยเป็นโอกาสที่สำคัญของประเทศไทย อนาคตเนี่ยจะเป็นเรื่องของอนาคตของชาตินะครับที่น้องๆ Gen Z เหล่านี้จะได้สัมผัสกับเทคโนโลยีนวัตกรรมดิจิทัลก็เป็นวัตถุประสงค์หนึ่ง โอกาสที่2เนี่ยอาชีพในอนาคตอาจจะเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับเราก็คุยกันว่าถ้าน้องๆที่กำลังเติบโตขึ้นเนี่ยอาจจะเจอโอกาสใหม่กับทางอาชีพใหม่ ก็ได้จะเอาตัวเทคโนโลยีพร้อมกับอาชีพที่อาจจะเกิดขึ้นที่คนรุ่นเก่าอย่างผมคนรุ่นเก่ากับผมไม่เคยเห็นแล้วน้องๆเขาเห็นมาเจอกันในงานนี้นั่นเองครับ
ก็สำหรับในงานนี้นะคะก็ทางเกลเองก็ยินดีอย่างยิ่งเลยที่มีโอกาสได้ให้โอกาสกับน้องๆกลุ่ม Gen Z นะคะได้มาแสดงออกแล้วก็มาขับเคลื่อนเศรษฐกิจร่วมกันผ่านโลกแห่งดิจิทัลนะคะเพราะว่าในงานเองเรามีไฮไลท์เยอะแยะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทาง KOL หรือว่าในส่วนของ ค่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง True Digital ทาง AIS หรือว่าทางกันตนาเองก็จะนำในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ AR MR VR สายบล็อกเกอร์สายอินฟลูเอนเซอร์ e-sport ต่างๆนะคะมาให้น้องๆแล้วก็ให้เด็กรุ่นใหม่นะคะเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นแนวทางว่าสำหรับคนที่ชอบอยู่แล้วจะต่อยอดตรงนี้ยังไงนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ยังนึกไม่ออกเลยก็อย่างน้อยงานนี้จะเป็นจุดในการสร้างจุดเริ่มต้นให้กับคนรุ่นใหม่ที่จะเห็นว่าวิถีใหม่แห่งโลกดิจิทัลนี้มีบทบาทยังไงกับชีวิตของตัวเองและจะก้าวแบบไหนให้ถูกทางนะคะเรายังมีการจัดในส่วนของ Challenge ทั่วประเทศนะคะให้น้องๆช่วยกันออกไอเดียและส่งคลิปต่างๆเข้ามาแล้วเราก็จะคัดเลือกคนที่มีแนวความคิดที่จะสามารถไปต่อยอดทางธุรกิจต่อได้ในงานนี้เช่นกันยังมีน้องๆในส่วนของ idol นะคะ20 กว่าวงแล้วก็ยังมีในส่วนของ Cosplay ไทย Creator ต้องบอกเลยว่าทุกพันธมิตรและรวมถึง TikTok เองนะคะก็จะมาเปิดโอกาสให้กับแต่ละคนที่อยากจะมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์บนโลกแห่งดิจิทัลแล้วไปต่อยอดตรงนี้แล้วก็ทำให้เกิดมูลค่าเม็ดเงินยังไงต่อในอนาคตกับประเทศชาติเรานะคะ
แล้วไฮไลท์ของแต่ละวันจะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าอัดแน่นเลยตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะคะแต่แน่นอนเราก็ยังคำนึงถึงในเรื่องของระเบียบในเรื่องของ social distancing ก็ต้องบอกว่าเราคงมีการค่อนข้างเข้มงวดนิดนึงในจำนวนของความหนาแน่นนะคะแต่ทั้งนี้นั้นเองไม่ว่าจะเป็นด้านนอกของลานพาร์คพารากอนเราก็จะจัดกิจกรรมตลอดทั้งวันนะคะทั้งในส่วนของ guest speaker ดังๆบนโลกแห่งโซเชียลนะคะก็จะเข้ามาพูดคุยมีในโซนด้านในของ Atrium 12 ของสยามเซ็นเตอร์ก็ยังมีในส่วนของทั้ง Creator ไทยเองมี Business Matching นะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของการทำ Meet and Greet แบบ New Style นะคะเพราะฉะนั้นคนไหนที่เข้ามาในงานนี้ตลอด 2 วันรับรองว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็มาเป็นจุดเริ่มต้นนะคะก็ขอเชิญชวนน้องๆเด็กยุค Gen Z นะคะอย่าพลาด 2 วันนี้เราจัดแบบจัดเต็มทั้ง 2 วันนะคะก็มาร่วมกันค่ะ
เจาะเกาะติดทุกข่าวสารในวงการบันเทิงและสังคมได้ที่ Vision News สถานีข่าวของคนทั้งประเทศ